สวัสดีค่ะ รับชมข่าวต้นชั่วโมงเวลา 16 นาฬิกาค่ะ รัฐบาลขอเชิญร่วมบริจาคเงินเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยแผ่นดินไหวที่ประเทศเนปาล ชื่อบัญชีหัวใจไทยส่งไปเนปาล เลขที่บัญชี 067-0-10330-6 ธนาคารกรุงไทยสาขาทำเนียบรัฐบาลค่ะ กระทรวงพาณิชย์ยืนยันปาล์มราคาตกไม่เกี่ยวกับการนำเข้าน้ำมันปาล์มจากต่างประเทศ แต่เป็นไปตามฤดูกาลเนื่องจากผลผลิตออกมาในปริมาณมากค่ะ นางสาวชุติมาบุญยประภัสสรปลัดกระทรวงพาณิชย์กล่าวว่า หลังจากคณะกรรมการกลางว่าด้วยราคาสินค้าและบริการ มีมติให้โรงงานรับซื้อผลปาล์มที่มีเปอร์เซ็นต์น้ำมัน 17% ในราคา 4 บาทต่อกิโลกรัมโดยมีผลบังคับใช้ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา ซึ่งเป็นการตกลงกันของทุกฝ่ายทั้งเกษตรกร โรงงานสกัด โรงงานกลั่น รวมถึงกระทรวงพาณิชย์และกระทรวงเกษตร แต่ขณะนี้กลับมีการร้องเรียนและชุมนุมให้ปรับราคาซื้อเป็น 5 บาทต่อกิโลกรัม ซึ่งเป็นราคาประกันในช่วงที่มีการนำเข้าน้ำมันปาล์มบริสุทธิ์จากต่างประเทศ ปริมาณ 50,000 ตัน ในช่วงเดือนมกราคมจนถึงเดือนมีนาคมที่ผ่านมา จึงให้นายบุญยฤทธิ์กัลยาณมิตรอธิบดีกรมการค้าภายในลงพื้นที่หารือกับผู้ว่าราชการจังหวัดที่เป็นพื้นที่ปลูกปาล์มหลักๆ เช่นกระบี่สุราษฎร์ธานีและชุมพร เพื่อทำความเข้าใจ สำหรับสาเหตุที่ราคาปาล์มตกไม่เกี่ยวกับการนำเข้าน้ำมันปาล์มจากต่างประเทศ แต่เป็นไปตามฤดูกาลและผลผลิตออกมามาก ส่วนน้ำมันปาล์มทั้ง 50,000 ตันได้นำไปบรรจุขวด และวางจำหน่ายในตลาดหมดแล้ว ทั้งนี้ยืนยันว่าจะดูแลทุกฝ่ายอย่างเป็นธรรม ทั้งเกษตรกรจนถึงผู้บริโภค เพื่อป้องกันการเอารัดเอาเปรียบค่ะ กรุงเทพมหานครเตรียมโครงการอนุรักษ์ฟื้นฟูพื้นที่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา และผลักดันให้เป็นมรดกของชาติค่ะ นายสัญญา ชีนิมิตรปลัดกรุงเทพมหานครเป็นประธานเปิดการสัมมนาแม่น้ำเจ้าพระยา คุณค่าสู่การส่งเสริมให้เป็นมรดกชาติ ภายใต้โครงการส่งเสริมให้แม่น้ำเจ้าพระยาเป็นมรดกชาติ เพื่อนำเสนอแนวทางการปรับปรุงพื้นที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา โดยเฉพาะจากสะพานปฐมบรมราชานุสรณ์หรือสะพานพุทธถึงท่าวาสุกรี เพราะมีคุณค่าทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรม ซึ่งวันนี้มีผู้แทนจากภาครัฐ เอกชน นักวิชาการผังเมือง นักโบราณคดีและประชาชน เข้าร่วมเสนอแนวทางการปรับปรุงภูมิทัศน์ และจัดทำบัญชีรายชื่อแหล่งมรดกทางวัฒนธรรมริมแม่น้ำเจ้าพระยาแต่ละประเภทอย่างชัดเจน ด้านนายวันชัยถนอมศักดิ์ผู้อำนวยการสำนักผังเมืองกล่าวว่าขณะนี้ได้ข้อสรุปรายงานโครงการเบื้องต้นโดยแบ่งเป็น4ประเภทแนวทางคือปรับปรุงแม่น้ำเจ้าพระยาให้ใสสะอาดและปลอดขยะรักษาและฟื้นฟูสถาปัตยกรรมและทางเท้าให้สวยงามพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับชาวชุมชนโดยปรับปรุงให้สอดคล้องกับแนวทางวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของชาวชุมชนรวมถึงเพิ่มพื้นที่สีเขียวและเพิ่มประสิทธิภาพการบังคับใช้กฎหมายควบคุมการพัฒนาของภาคเอกชนเพื่อผลักดันให้แม่น้ำเจ้าพระยาสามารถขึ้นทะเบียนเป็นมรดกของชาติควบคู่ไปกับการอนุรักษ์และพัฒนามรดกทางวัฒนธรรมได้อย่างยั่งยืนค่ะ ปิดท้ายกันที่ข่าวกีฬาค่ะแอตเลติโกมิไนโรไล่ตีเสมออินเตอร์นาซิอองนาว 2-2 ในศึกฟุตบอลถ้วยใบใหญ่อเมริกาใต้ค่ะ ฟุตบอลโคปาลิเบอร์ตาเดเรสคัพรอบ 16 ทีมสุดท้ายรอบแรกแอตเลติโกมิไนโรเปิดบ้านพบอินเตอร์นาซิอองนาวเสื้อแดงเพียงแค่ 2 นาทีทีมเยือนอินเตอร์นาซิอองนาว ขึ้นนำก่อนจากมาโกสโรชา นาทีที่ 14 แฟนบอลเจ้าถิ่นมิไนโรได้เฮเมื่อซันโตสยิงไกลนอกกรอบตีเสมอทำให้ครึ่งแรกเสมอกันไป 1-1 ครึ่งหลังนาทีที่ 61 อินเตอร์นาซิอองนาวขึ้นนำอีกครั้งจากวันดิเวียหม่งประตูให้ทีมเยือนนำไป 2-1 ถัดมา 8 นาทีเจ้าบ้านมิไนโรมีโอกาสตีเสมอจาก เจเมอร์สันได้ยิงข้ามคานออกไป ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บแฟนบอลเจ้าถิ่นได้เฮเมื่อเลโอนาร์โดซิลบากัปตันทีมมิไนโรเป็นฮีโร่ยิงประตูตีเสมอได้สำเร็จจบเกมเสมอกันไป 2-2 ส่วนในรอบที่ 2 กลับไปเล่นในบ้านของอินเตอร์นาซิอองนาวในวันที่ 13 พฤษภาคมนี้ค่ะ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขณะทิพย์ทองชัยมงคลต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สอดส่องการปฏิบัติงานของหน่วยงานของรัฐ และเจ้าหน้าที่ของรัฐ ให้เป็นไปอย่างถูกต้อง โปร่งใสและเป็นธรรม เสนอแนะให้การบริหารราชการเป็นไปตามหลักธรรมาภิบาล ส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม และธรรมาภิบาลในหน่วยงานของรัฐ โอกาสครั้งสำคัญของภาคประชาชนที่จะได้มีส่วนร่วมในการเสริมสร้างธรรมาภิบาล ให้เกิดความโปร่งใส คุ้มค่า และสร้างความมั่นคง ให้กับประเทศชาติอย่างยั่งยืน คณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัด